สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีผมช่างใหญ่กำเนิดนะ วันนี้จะมาสอนตัดผมทรงฟาร่านะ หรือว่า Unisex นะครับ มันชื่อทรงเดียวกันมันทับซ้อนกันนะช่วงนี้โควิดระบาดก็ฉีดพ่นแอลกอฮอล์ให้ลูกค้าด้วยนะ ฉีดไปที่อะไรครับ กรรไกรหวีนะครับแล้วก็ฉีดไปที่อะไร ผ้าคลุมซอยหลับตาไปครับฉีดไปที่หนังศีรษะลูกค้าเลย แล้วก็อย่าลืมให้ลูกค้าใส่อะไร หน้ากากอนามัยนะครับถ้าเขาไม่ใส่ก็เตือนให้เขาให้ใส่ ช่างก็ควรจะใส่นะครับ นะ ป้องกันนะครับช่วยกันนะ วันนี้ได้รับเกียรติจากนะครับคุณนีนะครับอยู่แครายนะ จังหวัดนนทบุรีนะครับ ลูกค้าบอกว่าหนึ่งโจทย์ที่ให้มาหนึ่งเอาความยาวออกหนึ่งนิ้วนะครับสองอยากได้ทุยกลาง ครับแสกข้างไหนครับ
แสกขวา
ซ้ายมาขวานะครับ
ค่ะ
ลูกค้าก็ไม่สะดวกให้เห็นหน้านะก็โฟกัสไปที่การตัดซอยวิธีการสอนของช่างใหญ่แล้วกันนะครับ ได้ไหมครับแสกประมาณนี้
ได้
ข้างหน้าเดี๋ยวผมสไลด์ปัดให้ใหม่นะ นะครับ มาร์คมาร์คหน้ากากไว้อยู่ นะครับ เราหาแสกแล้วเราก็กรีดเลยนะครับ แถวที่หนึ่ง ประมาณไหนประมาณสักปลายจมูกนะ นะครับ ไลท์ เพื่ออะไรเพื่อเอาไว้ยกปัดนะครับหรืออะไรไดปัดนะครับ แถวที่สองนะครับโน้มมา โน้มมานะครับยกเก้าสิบองศาเลย แถวที่สามนะครับ นะครับ ตัด นะครับ สไลด์ขึ้นมานะครับ แบ่งผม เป็นอะไร เป็นรูปเกือกม้านะครับเนี่ย มันผมเป็นรูปเกือกม้าเห็นใกล้ลายไหม
อันนี้จะ
หกนิ้ว
เสยหรือว่าจะป้ายคะ
ก่อนด้วย
จะเสยเพื่อป้าย เสยขึ้นไปใช่ไหมคะ
เอาความหนาออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
จะเสยขึ้นไปอย่างนี้หรือว่าจะป้ายอย่างนี้
นะครับ
ใส่มือใส่เหลียวไหมคะ ใส่มือใส่ดีไหม ให้มันอยู่ทรงนี้ป่ะ
โน้มไปข้างหน้า ต่อเลย แสกกลาง โน้มไปแล้วตัดเข้าใกล้ลายคลิกแซก ยกเก้าสิบองศานะตัด ตัด หวีแปดนิ้วเนี่ยมันมีประโยชน์นะ มันช่วยให้อะไร ช่วยให้การคีบผมได้ ได้หมดนะ โน้มมาข้างหน้าเล็กน้อย ตัดครับ ตัดพลิกแล้วก็ตัด ตัดแนวตั้งยกเช็คแนวนอน
เยอะอยู่
ตัดความยาวนิ้วหนึ่งตัดทีหลังก็ได้ตัด มาโน้มมาข้าง กด ของพี่นี่เดี๋ยวไดเป็นฟาร่าไปเลยนะ นี่ก็เชื่อมกันหน่อย
เข้านะ ตอนนั้นที่ใคร ตัวลงไป มันสีเข้าเข้าสู่ตรงนี้ก็ ลายเก็บของตรงที่ต้องไปแนบ
เราจะไล่ layer ขึ้นมานิดนึง
ไม่ยกรอย
ถอยๆ
ประมาณสักนิดไปแนบตรงนี้มันหายไปอีก แค่ยกรอยแค่นี้แค่เก็บตรงขอบทรง ไม่ต้องไปแนบเหมือนเหมือนตอนขึ้นทรง นี่แนบเหมือนทรงแต่มัน
ปลายมันทึบนิดนึงก็ layer ให้มันเบาหน่อย
ไป สามหวีไม่ต้องแนบแล้วก็คือยกมาเลย
คุยกลางได้ได้
อืม
ทุยทุยเสร็จไปนานแล้วพี่ ครับ
ลงแค่สามสามสเต็ปพอหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามแค่นี้ ก็ โค้งตามรูปศีรษะโค้งตามรูปศีรษะ ปลายนะยกรอยแล้วโค้งมา
Layer เรา layer ขึ้นมากี่นิ้ว วัด จากโคนผม เจ็ดนิ้วนะครับจะ layer ขึ้นมามาประมาณ สามนิ้วนะ ครับไม่สูง เช็คดูอีกทีนึง เช็คดู ตรวจสอบ ตรวจสอบแนวผมที่เราตัด แนวตั้งไว้ มันไม่มี ไม่มีก็ข้ามไป มันไม่มี มีก็เก็บ นิดนึง เป็นรูปเป็นทรงขึ้นมาหน่อย เอามือดันดูครับอยากเห็นทุย แบบก่อนใดนะเอามือดันดู ครับว่าทุย เห็นความทุยไหมเนี่ยทุยอยู่เนี่ยเดี๋ยวพี่แป๊บนึง เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเขาดูก่อน
ฉีดสเปรย์
นะครับประมาณนี้
ฉีดสเปรย์
นะ ความทุย ของพี่พี่เห็นความทุยไหม พี่เห็นไหมเนี่ย
อ่า
เอามือดันดูถึงจะรู้ ถ้าใดก็เห็นชัดเจนนะครับ ถ้าไม่ใดก็ธรรมชาติ เห็นลูกไล่ นะครับได้เลย ของพี่ฉีดสเปรย์ไหม
ฉีดหน่อย
ก็ หลังจากเราอะไร เราไดเสร็จนะครับ สมัยนี้ หาช่างไดฟาร่ายาก ฝึกนะทรงนี้ทรงทำมาหากิน นะครับแล้วก็อะไร ทุกสมัยนี้มีแต่อะไรใช้เครื่องม้วนนะครับ เราจะไดก็ได้เราจะม้วนก็ได้ขอให้มันได้ทรงนี้แล้วกันให้ลูกค้าก็ happy ใส่แม็กนิดนึงนะครับ
ตอนช่างใหญ่ตอน
นะครับแล้วก็อะไรขย้ำ
ตอนช่างใหญ่ไป โกนหนวด
ขย้ำ ขย้ำ นะครับ ย่ำ เอาตีให้รอนให้มันฟูๆไหมหรือชอบธรรมชาติ
ได้
เอาฟูๆไปเลย
ปูก็ได้ อืม
หรือดูดูผมเยอะๆดีนะครับ นะครับโกยมาหลังบ้านเนี่ย โกยมานะครับ ให้ดูมันผมเยอะขึ้นมา จากผมที่บางนะครับ นะครับ ดูหนาๆแล้วก็กระจายออก กระจายรอนออก นะครับ หลับตาไว้พี่ ชืด ขนงามเพราะขนไอ้ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งเพราะฉะนั้นอะไรก็จับ ตบแต่งครับตบแต่งรอนอยู่ที่มือช่างนะ นะครับไม่ต้องใช้หวีใช้มือ เซ็ตทรงนะครับ เจ้าแข็งแบบแมลงวันมาจับเนี่ยตายเลยก็ได้ นะครับ หรือจะพอดีพอดีนะสุดแล้วแต่นะ นะครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับนางแบบที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอสอนลงยูทูบขอให้กินอิ่มนอนหลับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ทำธุรกิจใดขอให้สำเร็จเฮงๆรวยๆถือลอตเตอรี่ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะ รางวัลที่หนึ่งไปเลย
ซื้อแล้วเมื่อกี้ใบ น่าจะถูกซื้อแล้วเมื่อกี้ใบก่อนมาเนี่ย
อะไรนะ ก็สิบสองล้าน หกล้านสิบสองล้านนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ